คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการรบกันวันที่ เก้าร้อยสามสิบสอง ระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนแล้วนะครับโดยเราพบว่าการรบกันในแคว้น Kursk กองทัพยูเครนเริ่มทำการบุกแบบสองทิศทางโดยบุกมาทั้งจากพื้นที่ของแคว้น Kursk เองและบุกจากพื้นที่ของประเทศยูเครนคาดว่ากองทัพยูเครนนั้นต้องการตีขนาบข้างกองทัพรัสเซียเพื่อหยุดยั้งการรุกตอบโต้กลับของรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของหมู่บ้านสนาโกตถ้าเราดูจากแผนที่ของยูเครนเราจะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่ายูเครนทำการบุกผ่านพื้นที่ของคูบากิเพื่อตีตัดหลังกองทหารรัสเซียมีการโจมตีสะพานข้ามแม่น้ำเร่งด่วนของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องเป้าหมายของยูเครนก็คือต้องการล้อมทหารรัสเซียหรือกดดันให้กองทัพรัสเซียถอยออกจากพื้นที่ไปครับ ต่อมาเรามาดูเหตุการณ์สำคัญในแผนที่หมายเลขหนึ่งตามที่แอดมินได้วงกลมไว้กันต่อนะครับในจุดนี้พบว่ายูเครนสามารถบุกฝ่าแนวตั้งรับของรัสเซียจากเขตพื้นที่ของตนโดยการส่งรถวิศวกรเพื่อเคลียร์เส้นทางและใช้งานรถถังหลักแบบ ที แปดสิบ พร้อมด้วยทหารราบบุกข้ามพรมแดนไปในเขตของรัสเซียในจุดนี้ถือว่าน่าติดตามมากครับเพราะว่าการบุกเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ก็ไม่ง่ายเช่นกันโดยพื้นที่ดังกล่าวมีการปะทะกันระหว่างทหารรัสเซียและทหารของยูเครนอยู่ก่อนแล้วการที่ยูเครนสามารถใช้รถวิศวกรเคลียร์ฟันมังกรของกองทัพรัสเซียออกไปได้ก็คาดว่าหน่วยทหารขนาดเล็กของยูเครนน่าจะทำการเข้ายึดพื้นที่หรือว่าเคลียร์เส้นทางเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารก็กล่าวว่าการรุกเข้ามาของยูเครนในจุดนี้มันก็ทำให้กองทัพรัสเซียนั้นเกิดความภาวะพะวงและจำเป็นต้องถอนทหารบางส่วนออกไปเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะถูกกองทัพยูเครนล้อมเอาไว้ได้ครับส่วนการรบกันในพื้นที่ของหมู่บ้านสนาโกตก็พบว่ากองทัพรัสเซียนั้นยังคงรักษาพื้นที่เอาไว้ได้บล็อกเกอร์ทางการทหารของรัสเซียได้กล่าวว่านอกจากรัสเซียจะมีการส่งทหารเข้าไปในหมู่บ้านสนาโกตพวกเขายังได้พยายามใช้เครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดโจมตีใส่แนวหลังของทหารยูเครนเพื่อไม่ให้กองทัพยูเครนสามารถส่งกำลังเสริมเข้ามาในพื้นที่ได้ง่ายนักรัสเซียเองก็ต้องการที่จะผลักดันทหารยูเครนให้ออกไปจากพื้นที่ของเขต Kursk พวกเขาอ้างว่าสามารถยึดหมู่บ้านได้หลายหมู่บ้านและแนวรบทางปีกซ้ายของยูเครนในเขต Kursk กำลังจะพังทลายลงครับและนี่ก็เป็นข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนะครับคุณผู้ชมมันก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมนั้นจะเลือกเชื่อฝ่ายไหนแต่ว่าโดยส่วนตัวของแอดมินแล้วแอดมินก็เชื่อข้อมูลทางฝั่งของยูเครนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมหากว่าในช่วงไหนที่ยูเครนเกิดความสูญเสียหรือว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแอดมินก็ต้องรายงานไปตามความเป็นจริงนะครับซึ่งเราก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนต่อไป สำหรับการต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองครับในการรบที่ Kursk นั้นน่าจะมีการสู้รบกันอย่างหนักเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่ารัสเซียจะปล่อยให้ยูเครนครอบครองดินแดนของพวกเขาไปนานๆไม่ได้ไม่อย่างนั้นแล้วกองทัพรัสเซียจะเสียชื่อเสียงอย่างหนักโดยในปัจจุบันนี้พบว่ากองทัพรัสเซียพยายามที่ส่งกองทหารขนาดใหญ่เข้ามาตีโต้ตอบกลับกองทัพยูเครนแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นก็พบว่าโดรนลาดตระเวนของยูเครนสามารถตรวจพบสะพานเร่งด่วนของกองทัพรัสเซียได้แต่ว่าพวกเขาก็ใจเย็นมากพอรอให้ทหารรัสเซียสามารถวางสะพานเสร็จหลังจากนั้นก็รอดูว่าทหารรัสเซียจะมาออกกันที่สะพานเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เป็นไปตามคาดที่ยูเครนได้คาดการเอาไว้รัสเซียได้นำกำลังทหารจำนวนมากทำการข้ามสะพานต่อจากนั้นล่ะครับคุณผู้ชมยูเครนจึงได้ใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องยิงขีปนาวุธที่มีหัวรบแบบ cluster bomb โจมตีทหารรัสเซียทันทีจากการโจมตีนั้นคาดว่ากองทัพรัสเซียน่าจะสูญเสียไปเยอะเลยทีเดียวครับเพราะว่าระเบิดนั้นได้ลงใส่พวกเขาแบบจังๆเลยครับ แอดมินก็คิดว่าในสงครามสมัยใหม่มันระวังยากมากเลยนะครับเพราะว่าโดรนนั้นมันบินสูงมีขนาดเล็กการที่ทหารจะสังเกตเห็นด้วยตาเปล่าก็แทบที่จะเป็นไปไม่ได้แต่หากว่าในพื้นที่ไหนที่กองทัพรัสเซียไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เพียงพอมันก็จึงเป็นความเสี่ยงของพวกเขาที่อาจจะไม่สามารถรู้ตัวได้เลยว่ามีโดรนของฝ่ายตรงข้ามคอยสอดส่องความเคลื่อนไหวอยู่ครับนอกจากนี้ระบบจรวดหลายลำกล้องนั้นก็สามารถยิงได้ไกลและมีความแม่นยำมากดังนั้นโอกาสรอดในสนามรบสมัยนี้จึงถือว่ามีโอกาสน้อยหากว่าเราถูกตรวจพบครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันต่อซึ่งพบว่ายูเครนนั้นสามารถทำลายระบบวางทุ่นระเบิดแบบเซมเมอร์เดลีของกองทัพรัสเซียได้ซึ่งระบบอาวุธชนิดนี้มันสามารถวางระเบิดได้จากระยะไกลโดยการยิงออกไปนั่นแหละครับถ้าเรามองดูเผินๆมันก็จะคล้ายๆกับระบบจรวดหลายลำกล้องนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าหัวรบนั้นมันสามารถเปลี่ยนเป็นกับดักระเบิดได้ โดยอาวุธชนิดนี้ของรัสเซียจะมีระยะการยิงเพื่อวางทุ่นระเบิดได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรและมีทุ่นระเบิดจำนวน ห้าสิบ ลูกต่อรถฐานยิงหนึ่งคันครับถือว่าเป็นไอตัวแสบของสนามรบเลยแต่ว่าในครั้งนี้พวกมันก็ไม่รอดถูกโดรนของยูเครนตรวจพบและถูกระบบจรวดหลายลำกล้องของยูเครนซันโวเข้าไปแบบจังๆจนทำให้พวกมันนั้นระเบิดคาตาไปเลยครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันบ้างนะครับเราพบว่ากองทัพรัสเซียพยายามที่จะปิดล้อมฐานยูเครนในบริเวณพื้นที่ของคาสโนฮอลอฟกาในจุดนี้พวกเขาสามารถบุกได้รวดเร็วมากอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมการรบกันในพื้นที่ก็พบว่าทหารของยูเครนสามารถทำลายรถถังและยานเกราะของกองทัพรัสเซียได้เป็นจำนวนมากครับ จากภาพเราจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียพยายามที่จะบุกมาตีตัดหลังกองทัพยูเครน โดยการใช้งานรถถังยานเกราะรวมกันอย่างน้อย หก คัน แต่ว่าก็ถูกทางการของยูเครนต้อนรับด้วยโดรนแบบ เอฟ พี วี ทำให้กองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียอย่างหนัก และการปิดล้อมยังคงไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชม ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารก็ได้กล่าวว่ายูเครนควรจะถอนตัวออกจากพื้นที่ได้แล้ว ไม่อย่างนั้นพวกเขาอาจจะมีสิทธิ์ถูกกองทัพรัสเซียล้อมเอาไว้ได้ครับ ส่วนพื้นที่การสู้รบที่น่าเป็นห่วงของกองทัพยูเครน ในปัจจุบันนี้แอดมินก็คิดว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่ของเมืองวูเลดาครับ เพราะว่าตอนนี้กองทัพรัสเซียสามารถยึดปีกทางด้านขวาของเมืองวูเลดาได้แล้ว ต่อไปเราก็คงต้องดูว่ากองทัพยูเครนจะสามารถทำการตั้งรับในเมืองแห่งนี้ได้ดีขนาดไหนนะครับโดยที่ผ่านมาพวกเขาก็สามารถทำการต่อสู้ได้อย่างกล้าหาญ สามารถทำลายอาวุธหนักของกองทัพรัสเซีย จำพวกรถถังยานเกราะ ปืนใหญ่สนามได้เป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าการรบกันในช่วงหลังๆ กองทัพรัสเซียจะทำการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ โดยการใช้สิ่งมอเตอร์ไซค์มากขึ้น แต่ว่ากองทัพยูเครนก็ยังคงสามารถทำการตั้งรับเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเช่นเคยครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันสองร้อยสิบ นาย ยานเกราะ สี่สิบ คัน รถขนส่งทางการทหาร เจ็ดสิบเอ็ด คัน รถถัง สาม คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบห้า กระบอก โดรน สามสิบหก ลำ ระบบจรวดไหลลำกล้อง หนึ่ง ระบบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ